สวัสดีครับ วันนี้พามาเก็บผักหวานยามเมื่อคืน เห็นไหมครับ ผมพันน้อยในตรงไง วันนี้ขึ้นมาจับอึ่ง ฝนมาตกพี่น้อง ก็เลยได้ไต่ผักหวาน เคยเห็นปะไต่ผักหวานยามเมื่อคืน นั่นกันต้นผักหวาน นั่งเก็บนั่งซี่แหละครับ เห็นไหมครับผักหวาน โอ้ยอดอ่อนครับ โอ้ เอากระตามาครับว่ะ เก็บผักหวานพี่น้อง เอาเด้อไม่แกงโอ้ย น้ำลายไหลย่อๆครับออด อ่อนคักอ่อนนี่ยอดผักหวานก็ได้ โอ้นางทับข่อยหมด หามึงเอ้ย ว่าอยู่วะ เก็บ ผักไต้ผักหวาน เคยเห็นมาไต้ผักหวาน มาจับอึง ฝนมาตก ก็เลยได้ไต้ผักหวานกัน นี่เป็นประมาณนี้นะครับยอดผักหวาน โอ้ว่าจะขึ้นมาตอนตะเว้นนะถ่ายพี่น้องถ่ายเบิ้งครับ ก็เลย โมนั้น ได้ถ่ายเบิ้งยามเมื่อคืนนะครับ นี่เป็นหน้าผาครับในต้นหน้าผม โฟกัส หน้าผาแล้วครับมึงเนี่ย หน้าผาสันเติบ ไม่ได้ เก็บผักหวานกันพี่น้อง เดี๋ยวลงไปบ้าน ถึกดา ไม่ได้ผักหวานเด้ อืม มันเป็นปลาครับ ปลาจิกปลาหัง ผู้ใหญ่ครับแต่บ่บอกหรอกครับหมองใดมันเป็น เขตอุทยานครับบอกว่าได้ อยู่ทั้งน้ำหนาวนี่นะครับ เก็บก้อนเก็บก้อน ใต้ผักหวานพี่น้องโอ้บัว ผักหวานนะครับเนี่ย ตอนนี้เลยครับ ได้แล้วครับ ตามมาเลย เฮ้ย ยอดยอด ไป ต่อ เอาน้ำตะเวีย ปุ่นนะปุ่นหนึ่ง แม่แม่พี่ปุ่นนะเห็นปะ มากันสามคน ไปเลยนี่ก็ผักหวานครับต้นหนึ่ง ลายลายครับผักหวานลายลายครับ ปลาไงได้แท้ครับเนี่ย มาเด้อมากิน โอ้ นี่ครับเนี่ย มีแต่ต้นผักหวานยอด นี่ก็ผักหวานด้วยต้นหนึ่ง ครับ โอ้หลายแต่แท้เนี่ยพี่น้อง สาเดียวกินกันแป๊บเดียวพอแล้วเนี่ยครับเนี่ย ผมก็เอาไปแกงแกง พอดีกับพ่อหังหมดแดงไว้อยู่บ้าน ฮะฮะ ยอดยัง ฮะ ไหน พอดีเห็นทางมดแดงไว้อยู่อยู่บ้านครับลงไปก็ ให้เมียแกงใส่มูลเส้นไปตั้งแต่ครับ ไปแห้งไปย่าง ต้นไหน โอ้ดอกดอก นี่ครับพดดอกมัน ตั้งเออ มันยอดหมดแล้วเว้ยเจ้า นี่เรากินแซ่บกันนะครับพดดอกมัน เห็นไหม นี่เป็นพดพดดอกผักหวานเด้อ เนี่ยครับ เราแกงอายุไทยเบิ้งครับ สดน้ำมันห้อนแซ่บๆแกงผักหวานครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวของป่า เอาก็เก็บเอาแต่ยอดมันนะครับเฮาบ่หักบ่ทำร้ายมันนะครับเพราะว่า ไปกินปีหน้าแน่ ไปแน่ กินแบบเท่เดียวกับว่าแม่น ค่อยเก็บอ้าวครับ ผู้ลังคนมันขึ้นมาเพิ่นก็หักเอาโลดเพิ่น มันรู้จักไว้กินหลายเที่ย อืมผดดอกงาม ผดดอกหวาน อย่างเดียวได้ วันอีหลีดูแต่มือโดดปน กินได้หมด กินได้แต่ต้นแก่มัน อึ๊บ โอ้ตาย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  ไทยเบิ่งยอดผักหวาน ผดดอก อืม หน่วยมันก็ลวกกินเสียเพื่อกันนั่นเดียวลวกกินกับเจียว หน่วยผักหวาน ไป ได้แล้วครับ ประมาณนี้แล้วครับนี่แกง อย่างนี้โอ้งามครับ มันเอเละ มากันสามคนครับ มาจับอึ่ง ฝนก็ไม่ตกเลย ได้ขึ้นมาค่ำก็เลยบ่เห็นไว้ทายให้เบิ่ง ให้เบิ่งอยู่ครับ ตอนนั้น ตอนแต่เว้นนะหักขึ้นมาค่ำนะฝนมันตกน้อยนึงอยู่บ้าน นี่ก็ผักหวานอีกโอ้หลายครับ อยากจะเห็นเด้อ มีโอกาสหน้าขึ้นมาแต่เว้นครับแต่ ให้เบิ่งวิวงามๆครับ ว่าความสูงบันไดป่า ยังคงสมบูรณ์อยู่เด้อครับทางเรา ยังพอมีสัตว์น้อยใหญ่พอให้เบิ่งให้เห็นเด้อ โอ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ครับคุณ เห็นมาครับว่า ต้นผักหวานนะครับเนี่ยไฟผมส่อง ดอกผลโอ้ ว้า นี่ครับ ตา ปีนปีน อันนี้ลิงครับสั่ง ครับหันหน้ามายิ้มเนาะ
โอ้โห
อืม เก็บให้พี่น้องเบิ่งเก็บไว้อย่างเนี้ย มาจับจับอึ่งก็ได้ไต้ผักหวานพี่น้องเอ้ยไม่ได้ไต้อึ่งหรอกฝนมาตก อืมเก็บยอดงามๆเห็นว่าผักหวาน
อืม
พอไปแกงแล้วครับ โอ้ล่ะงามครับโอ้ต้นใหญ่ครับคุณ ผักหวานหมด มันเมียนอื่นปน นี่ก็แม่น โอ้ โอ้
โอ้ไล่สุดอยู่นั่นละที่เราเก็บเอาแม่แม่ผักหวานตัวนี้
เห็นเห็นเห็นนี่ปะเนี่ย
นี่ยอดใหญ่ๆตัวนี้
พี่น้องเห็นว่าไม่ผักหวาน ผมเอาไปให้เมียแกงตัวนี้ โอเค โอเคโอเค ขออนุญาตมันยังไม่แก้ดีมันเลยครับเนี่ย มันต้องให้เป็นมากไงก็นี่นะ งามครับ เขาบอกเพิ่นเก่าคือเก่าเขาก็ต้องเอาก่อน อืมในผักหวานครับ มันก็ยังเป็นปลาใหญ่ครับเป็นปลาใหญ่ ปลาสัตว์น้อยใหญ่ก็พอมีให้เบิ่งอยู่ ขออนุญาตเอาก่อน อ๋อตายผม ตายครับหมดเท่านั้นพี่น้องเลย แกงนี่เว้ย
วันนี้เหลือแต่ไข่มดแดงแบบนี้
ไม่ยากเห็นมาเยอะไข่มดแดง แกงแซ่บๆไข่มดแดง เอาบ่ได้วะ จะบ่หน่อยมันเตะ มันหนักหน่อยว่าไงบันได
โอ้ยอย่าเพิ่งไปเล่นมัน
มาเรียนเขา
นี่น้อยคนเลย
เอาเอา
เขาบ่มีคนคือดอก
เดี๋ยว
มันก็ดอกเมืองของหวานน่ะ
เอามักหน่วยเนาะ
โอ้หน่วยทำกิริตอยู่เฮ้ย
ซื้อกินน้ำว้อยแล้วโอ้ เดี๋ยวครับ ตะวี่ ท้ายกล้องนิดนึงเนาะ ลงช่อง
ใส่ใส่ดูนี่
ท้ายท้ายจับท้ายยังที่จะจำเลย
โอ
จับไว้จับไว้
้
เนี่ย
หน่วยหน่วยซ้ำขี้เล็บนี่ก็เอาเว้ย
จับไว้ จับไว้ อึ๊บ จับไว้ เห็นปะ เห็นปะเออ
เห็นเอาเก็บเอารถ
เอาละ เอาไว้ก่อน
เก็บหน่อยอ่ะ
เก็บไว้
เฮ้ยให้มันใหญ่กว่านี้ก็พอเก็บหน่อยเว้ย
โอ้ยนี่แหละกินได้อะ เขาบอกไงดอก
เอา
เดี๋ยวจะไว้ก่อน
ถือไว้วันนี้นะ ไปเก็บผักหวานแล้ว
พอแล้วอีหลงแล้ว
โอ้ยจะไปเล่นมันหลายเอาไว้ให้มันใหญ่เนี่ย
ไป
โอ้ยหน่วย
เอาเขากินซ้ำนี่ละ
หน่วยนี้หน่วยนี้น้อยนี่
ไป
พูนะ
พอแล้ว
เก็บมันหมดนี่
ยัง
ผักหวาน
ยอดมัน เออ มันบ่มีเลยครับจักได้ขึ้นมาตอนไหนเด้อ แกง
โอ้ย
ไป
อืมมันนี่ละ
บ่ได้มันขึ้นปานนั้นนะ ขึ้นภูครับขึ้นภู โอ้ตัวที่ขึ้นได้มันเป็นของดอกครับ โธ่ มากันสามคน เมียอยู่ครับเดี๋ยว ไม่ได้มาได้เว้นแต่ที่ท้ายเบิ่ง ทางขึ้นทางอย่าง ท้ายวิวความ โอ้งามครับงาม ยังคงสมบูรณ์อย่างมีสัตว์ป่าหลายอยู่ สัตว์ใหญ่สัตว์น้อยพอมีเบิ่ง เป็นไงครับทั้งวี่ได้หลายยัง ไหน ไหนครับพูดเพิ่นมานำ กันไหนครับนี่ผักหวานต้นต้ม ผักหวาน ก็ได้ดอก <laughs> ดอกกันน้อยบ่ใหญ่บ่เป็นดาวดอกแต่ก็เอาไปสั้นแล้วครับ ไม่ได้ไปแกงกิน พอไม่ได้ซื้อกับเขาก็ประหยัดไปเด้อมื้อ ทำนี้นะครับก็อย่าลืม กดติดตามไว้น้ำนะครับ ก็เป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆ นี่แต่ที่ท้ายไปครับบ๊ายบาย